วันนี้นะคะจะพาทุกคนไปออกนอก comfort zone ของเราค่ะ ทั้งในแง่แบรนด์และสไตล์นะคะ ก็คือรองเท้าคู่นี้เนี่ยลังเลมา 3 ปีนะคะ แล้วมีเซอร์ไพรส์ตอนจบด้วยตามดูกันจนจบนะคะ วันนี้นะคะพาไปตะลุยแบรนด์ Prada ค่ะ ซึ่งเจ้า Prada นี่นะคะ เราไม่เคยซื้อสินค้ามือหนึ่งของเขาเลยนะ เคยมีกระเป๋ามือสองของ Prada ที่ได้มา น่ารักมาก เดี๋ยววันหลังว่างจะมารีวิวให้ฟังนะคะ แต่ว่ารองเท้าคู่นี้เนี่ยก็คือเจ้า Monolith Rubber Sandal นะคะ ซึ่งมันเป็นทรงนี่สอดรูปให้ดูนะคะ ก็คือจะมีพื้นที่หนาเหมือนแพลตฟอร์มนะคะ แล้วก็ตรงตัวรองเท้าอะค่ะ ก็จะแบบเป็นสันๆขึ้นมา ซึ่งมันได้inspiration มาจาก Fisherman Sandal นะคะ ซึ่งจะสอดรูปให้ดูเช่นกัน Fisherman Sandal นะคะ เป็นที่ฮิตกันนะคะ ในช่วงความจริงก็ฮิตมาเรื่อยๆ เป็นคลาสสิก เป็นแบบที่นาแบบ ถ้าเป็นดาราก็ไคร่าไนลี่ใส่นะคะ หรือเป็นแบบสาวแบบ Parisian chic ๆสาวยุโรปชิคๆชอบใส่เก๋ๆกันนะคะ แล้วก็มันก็ให้ลุคแบบสบาย แต่ว่าก็ดูแบบมีอะไรนิดนึงเนาะ แล้วทีนี้เราเห็นคู่นี้ครั้งแรกเมื่อ 3 ปีก่อนนะคะ ก็เห็นเพื่อนใส่ก็แบบน่ารักอะแต่รู้สึกว่ามันเป็นได้แค่beach look เพราะเราเป็นคนที่ถ้าเห็นอะไรใหม่ๆอะจะมาจับ mix and match เองไม่เป็นต้องเห็นแบบวิธีที่เขาใส่เป็น pattern มาก่อนแล้วถึงจะมาประยุกต์เป็นของตัวเองได้นะคะ ก็คิดว่ามันน่ารัก แต่ว่าแบบแบบนี้อาจจะใช้ได้ไม่นานนะคะ แล้วของราคาขนาดนี้ก็อยากได้ของที่ใช้นานๆนะคะ แต่พอผ่านไปอีกปีก็เห็นคนใส่มากขึ้น แล้วก็ mix กับ match ได้หลายสไตล์นะคะ ไม่ได้แค่beach look เป็นลุคแบบไปเดินห้างกินข้าวรับลูก ทำงานได้หมดเลย แล้วก็เฮ้ย เริ่มอยากได้ขึ้นเรื่อยๆนะคะ แถมยิ่งคิดถึงมันมากๆเวลาฝนตกค่ะ เพราะว่าเขาส้นสูงมากๆเลยนะคะ สูงประมาณ 5-6 เซนนะคะ ก็แบบเมืองไทยอะเนาะ เวลาเดินลุยน้ำบางทีนะคะ ไม่ใช่มีแค่แอ่งน้ำนะคะ เดินตามฟุตบาทบางทีก็คือมีน้ำซ่อนอยู่ข้างล่างนะคะ ถ้าเป็นรองเท้าคู่บางๆที่เราชอบใช้ประจำนะคะ อย่างเจ้าคู่นี้นะคะ หรือพวกแบบเราชอบใส่ native เนาะ มันที่มันเป็นทรงคล้ายๆผ้าใบนะคะ แล้วก็เป็นพลาสติกทั้งอันค่ะ อันนั้นก็ส้นบางเหมือนกันนะคะ น้ำมันก็ กระเด็นมาโดนเท้าได้นะคะ ไปเดินต่อก็จะไม่ค่อยสบายตัวเท่าไหร่ ก็เริ่มชอบมาเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งซัมเมอร์ที่แล้วก็ยังอยากได้อยู่ แต่คิดว่าของที่มันแบบ สไตล์ค่อนข้างโดดเด่นขนาดเนี้ย ถ้ามันไม่ฮิตอะแล้วไปใส่มันก็แอบดูแปลกๆนะคะ แต่ก็เห็นอ้าวคนยังใส่อยู่ก็เลยเริ่ม ปรับตัวเข้าหาเขา แล้วอีกประเด็นหนึ่งที่ตอนแรกเราไม่ได้กล้าจะใช้เขานะคะ เพราะว่าเขาอะค่ะมีสายคาด แล้วช่วงที่เราเห็นใหม่ๆอะ มันเป็นช่วงโควิดเนาะ ถ้าสมมติว่าใส่รองเท้าเสร็จแล้วต้องไปล้างมือ มันดูลำบากในการออกจากบ้าน ตอนนั้นก็ลูกยังเล็กกว่านี้ ต้องการ attention มากกว่านี้นะคะ แล้วก็ด้วยส้นสูงด้วย เราเป็นคนที่ใส่ส้นเตี้ยส้นแบนมาตลอดนะคะ ไม่ถนัดในการใส่ส้นสูง แล้วรู้สึกว่าส้นสูงไม่ใช่ตัวของเรา แต่ด้วยสไตล์ของคนเราเนาะก็ค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆ แล้วก็เริ่มเห็นมัน common ขึ้นเรื่อยๆ ก็เห็นวิธี mix and match เขานะคะ ก็เลยตั้งแต่กรกฎาปีที่แล้วก็เริ่มอยากได้นะคะ แต่ราคาในไทยอ่ะมันแพงกว่าพวกยุโรปนะคะ หรือญี่ปุ่นอ่ะประมาณ 30% 20% นะคะ ก็เลยแบบไม่กล้าไปซื้อเองนะคะ ก็ฝากญาติดูค่ะ ญาติไปดูให้ที่ Bicester Outlet นะคะ ถึงอังกฤษอ่ะ เขาจะไม่มี VAT refund แล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าราคาใน Outlet อ่ะ ก็ยังดีอยู่นะคะ ซึ่งญาติไปดูก็บอกว่ามีเป็นสีชมพูสดเลยกึ่งๆ shocking pink ซึ่งสีเนี้ยมันจะ mix and match เข้าได้ยากราคา ก็คือถูกกว่าเมืองไทยไปครึ่งหนึ่งนะคะ แต่เราอะด้วยที่สีมันสดแล้วเราก็ไม่แน่ใจในไซส์ของเรานะคะว่าเป็นไซส์ไหน กลัวซื้อมาเราไม่ได้ใส่เนาะของฝากเขาซื้ออะถ้าแบบมันไม่ได้ใส่ก็เกรงใจเขาที่เขาต้องหิ้วมาเยอะขนาดนั้น แถมจะไปขายก็เกรงใจอีกคือแบบถ้าจะฝากซื้ออยากก็เลยคิดว่าเป็นของที่แบบต้องแบบจำเป็นจริงๆจริงรองเท้าก็ไม่จำเป็นเนาะแอบอาย เป็นของที่แบบได้ใช้จริงๆแล้วกันเพราะเรารู้ว่าญาติเรามีที่นะคะ ปกติก็ไม่ได้ฝากซื้อใครพร่ำเพรื่อขนาดนั้นนะคะ ก็เลยตกไป แล้วธันวาใช่ไหมคะ เราไปนาโกย่ามาก็ไปหามานะคะ ไปถามเขาว่ามีสีเบจไหมคะ ซึ่งในภาษาของเว็บ Prada นะคะจะใช้สีคำว่าบาเล่ไหม เขาก็บอกว่าแบบไม่มี เราถามว่าหมดทั้งเมืองเลยเหรอ เขาก็แบบดูให้บอกว่าหมดทั้งประเทศจะอยู่ แล้วก็ถามว่าถ้าเป็นสีขาวหรือสีดำล่ะ เขาก็ใจดีนะคะ ดูให้เขาบอกว่าหมดหมดเลย แล้วก็เลยคิดว่าเออคงเป็นหน้าหนาวหรือมันอาจจะไม่ผลิตมาแล้วนะคะ เทปที่ผ่านมาก็เลยมีรีวิวว่าเราก็เลยไปซื้อคู่นี้มานะคะ แต่ด้วยความที่ยังคิดถึงเขาอยู่เนาะก็แบบมี search หาบนเว็บไซต์เรื่อยๆนะคะ ก็ปรากฏว่า เห็นเขาโผล่ขึ้นมาในเว็บ Prada Thailand นะคะ ตอนเดือนมกราก็ได้ไปเดิน Embassy ก็เลยไปแอบถามๆดูปรากฏว่ามีสีบาเล่แล้วก็มีไซส์เราด้วย แต่ว่าเดือนมกราคมอ่ะเรา ซื้อของไปค่อนข้างเยอะนะคะ คิดว่าการได้รองเท้าอีกคู่ในเดือนนั้นน่ะ ความสุขมันไม่ได้ค่อยเพิ่มขึ้นเท่าไหร่อ่ะ มันยังมีความสุขกับของที่เพิ่งซื้อไปอยู่ คือตอนนี้ก็ยังชอบของที่ได้มาในเดือนมกราอยู่นะคะ แต่ว่ามันเริ่มแบบเหมือนถ้าใครช้อปปิ้งเรื่อยๆนะก็จะมีว่าแบบคือของอ่ะซื้อไปแต่พอสักพักมันก็จะแบบมีอารมณ์อยากได้ของใหม่ตอนเดือนมกรายังไม่มีอารมณ์อยากได้ของใหม่นะคะ ความจริงกุมภาก็ยังไม่ค่อยมีแต่ว่าเจ้า Prada เนี่ยเขาร่วมรายการ e-tax นะคะแล้วก็อยากได้ refund คืน และเราอ่ะได้ gift card มาจากไอคอนสยามนะคะทำให้ถ้าเราซื้อ Prada สาขาไอคอนสยามเนี่ยราคารองเท้าที่เราซื้อได้เนี่ยจะเท่ากับเหมือนเราบินไปซื้อที่ยุโรปแบบไม่ได้ tax refund นะคะเราก็เลยอยากไปซื้อสาขาไอคอนนะคะ ก็เนี่ยช่วงนี้ใกล้สิ้นเดือนก็เลยไปดูนะคะ เดินเข้าไปก็แบบมั่นใจวันนี้ฉันต้องได้รองเท้าแน่นอนนะคะ ก็เข้าไปว่าขอดู sandal สีเบจค่ะ ที่พูดว่าสีเบจสีน้ำตาลไปนะคะ เพราะว่าเคยใช้ว่าสีบาเล่ที่ Embassy แล้ว SA งงค่ะ ก็เลยอ่ะงั้นเรา safe safe เนาะใช้สีเบจสีน้ำตาลที่เข้าใจกันทั่วไปดีกว่านะคะ SA ก็ทำหน้าแบบแปลกๆ แล้วก็บอกว่าใส่ไซส์อะไรคะ เราบอกไซส์ไป SA บอกว่าเหลือแค่ไซส์ 40 41 ค่ะ ทีนี้เพื่อนที่ไปด้วยก็บอกว่าตาไหนๆมาแล้วว่าก็ขอเขาลองแล้วกัน ถึงไม่มีไซส์ก็ลองทาบสีดูก่อนว่าใช่สีที่ชอบไหม ถ้าไม่ชอบสีนี้จะได้ลองหาสีอื่น เราก็เลยลองทาบสีบาเล่ดูนะคะ รู้สึกว่ามันใช่อะ มันตอบโจทย์ คือมันใส่ได้ทุกลุคเนาะ เสื้อสีเข้มสีอ่อน จะเป็นโทนแบบ beach summer look หรือเป็นโซนแบบ sophisticated หน่อย ลุคทำงานอะคือสีเบจมันค่อนข้างเข้ากันได้หมดนะคะ แล้วเป็นเบจออกน้ำตาลน้ำตาลหน่อยนะคะ ก็ยิ่งไม่อ่อนจนเกินไปนะคะ เราก็เลยถามเขาว่ามีของให้ transfer จากสาขาอื่นไหมคะ เขาก็บอกไม่มีค่ะหมดหมดเลย แล้วก็ ฮิตอย่างนั้นเลยเหรอคะ เขาก็บอกว่าไม่ใช่ค่ะ ของมันมาน้อยค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวของมันจะมีเข้ามาอีกนะคะ แล้ว voucher พี่อะก็ยังไม่หมดอายุยังหมดอายุปลายมีนารอไหมคะ แล้วก็เลยเออรอ แต่ว่าเขาก็ถามว่าเอาสีขาวไหมคะ ถ้าสีขาวมีไซส์ค่ะ เขาก็เลยเอาสีขาวมาให้ลองนะคะ ซึ่งเราลองแล้วมันแบบ มันสวยแต่เราคิดว่ามันขัดเกินไปแบบมันเห็นชัดเกินไปนะคะ แล้วพอเป็นสีขาวอะด้วยทรงมันที่มันเป็นทรงใหญ่ๆอยู่แล้วเป็นสีขาวมันก็ยิ่งสว่างกว่าสีบาเล่เนาะก็เลยบอกว่าไม่ดีกว่าแล้วเพื่อนที่ไปด้วยอะก็ชอบคู่นี้แต่ที่ยังมีสานๆข้างนอกอะค่ะ raffia เนาะก็คือใบจากใบปาล์มแห้งนะคะมาสานแต่ว่าเราค้นทางเน็ตดูเหมือนเขาพูดว่าอันนี้เป็น viscose สังเคราะห์มานะคะ ไม่ใช่ raffia จริงๆ ก็บอกว่าเฮ้ยลองคู่นี้ดีกว่าคู่นี้มันสวย ซึ่งเราเห็นด้วยนะคะว่ามันสวยกว่าจริงๆ แต่ว่าราคามันแพงกว่า 60%เลย รู้สึกว่ามันแบบมันแพงไปสำหรับเราที่ไม่ได้ใช้รองเท้าทรงนี้เป็นประจำ และคู่นี้ถามแล้วนะคะ SA บอกว่าคู่ที่มันเป็นสันสานเนี่ยข้างบนตรงสันสานโดนน้ำไม่ได้โดนได้แต่ส้นรองเท้านะคะ ก็จะขัดกับจุดประสงค์ของเรานิดนึงที่อยากหารองเท้าที่ลุยๆโดนน้ำได้นะคะ แต่ SA ก็บอกว่าลองดูได้นะคะ แล้วก็เอามาให้เราลองนะคะ ซึ่งลองแล้วแบบถ้าใครชอบตัวนี้แนะนำเชียร์มากค่ะ ข้างในอ่ะมันบุหนังทำให้มันนุ่มมากๆเลยนะคะ แล้วเราก็เห็นด้วยกับเพื่อนเรานะคะว่าในบรรดารองเท้าที่เป็นทรงเนี้ยของ Prada รุ่นสันสานคือสวยที่สุดนะคะ แล้วก็เลยก็ตัดใจก็เลยออกมาคิดว่าไม่ได้ก็ไม่ได้นะคะ ก็บอกว่าเออมีเมื่อไหร่รีบไลน์มานะคะ แล้วตอนออกไปอ่ะเหมือนอารมณ์แบบมันยังไม่สุดอะเนาะแบบคนมันอยากได้อะอยากได้ของกลับบ้านอะก็เลยแบบไปเห็นรุ่นแบบเดียวกันนะคะ แต่ว่าข้างหลังอะก็จะไม่มีสายรัดส้นแล้วก็จะเป็นแบบเปิดข้างหลัง ซึ่งในเว็บ Prada ก็จะเรียกว่าแบบ monolith Mousse นะคะ เราก็แบบเฮ้ยถามเพื่อนเฮ้ยคิดว่าเป็นไงเขาบอกคู่นี้มันแมนไป ซึ่งเราว่าก็จริงนะแล้วมันก็มีอีกคู่นึงเพิ่งออกใหม่นะคะ เป็นตัวไขว้กัน ปรากฏว่าได้คู่นั้นมาเป็นยังไงเดี๋ยวเปิดให้ดูกันเลยค่ะ อันนี้แอบรีวิวละเอียดนิดนึงนะ เพราะแบบเพิ่งไม่ค่อยช็อปแบรนด์นี้เนาะ เราชอบถุงเขามากเลย มีปั๊มออกมาให้เป็นลายนะคะ ให้ความรู้สึก luxu มากเลย มันมีบอกด้วยว่าทำที่ไหน อ๋อ บอกว่าใช้ของที่ทำ อันนี้ทำจากเมืองจีนนะคะ แล้วของที่อันนี้ทำจากเมืองจีนนะคะ แล้วก็ 40% ของของที่มาทำเจ้าถุงใบนี้เนี่ย เป็นที่รีไซเคิลมานะคะ มาเปิดกล่องกันเลยค่ะ กล่องเป็นสีขาวนะคะ นี่มีสกรีนตา Prada นะคะ เปิดมาข้างในกัน ข้างในนะคะ ก็จะเป็นกระดาษอย่างนี้ แต่ว่ามีเป็นสกรีนของว่า Prada เหมือนกันนะคะ เปิดมาต่อ นี่นะคะ โอ้ อันนี้แอบเซอร์ไพรส์นะคะ เพราะเราที่ซื้อ Chanel กับ Hermes มาเนาะ รองเท้าเคยใช้มือหนึ่งที่เป็นแบรนด์เนี่ยแค่ 2 ยี่ห้อ มันจะเป็นถุงผ้ามาตลอดเลย แต่อันนี้มันเป็นถุงด้วยวัสดุแบบเดียวเหมือนที่เขาไว้รองศีรษะบนที่นั่งบนเครื่องบินอะ มันเป็นพลาสติกสังเคราะห์ ซึ่งเราคิดว่ามันทำการใช้วัสดุสังเคราะห์อย่างเงี้ยมันทำให้ดูไม่ luxury เท่าไหร่นะคะ แล้วมันก็ไม่ได้ดูเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอย่างนั้น เพราะว่าพวกพลาสติกพวกนี้เก็บไว้นานๆ มันก็บางทีมันยุ่ยไปเองเนาะ แล้วมันก็ reuse ยาก เพราะมันเอาไปซักไม่ได้ สมมติเราใส่รองเท้าที่เลอะจากการไปไหนมาไหนมาเนี่ย เรารู้สึกว่าแบรนด์ luxury ขนาดเนี้ยมันควรเป็นถุงผ้า เดี๋ยวแอบไปหามาก่อน นี่เราเพิ่งได้มาเองอะซื้อสายหนังมาให้เจ้า Kelly to go แล้วนะคะ เพราะแบบเป็นแบบสายสั้นลงเราจะได้ใช้ง่ายๆอะเขายังใส่ถุงผ้ามาให้อย่างสวยงามเลยอะแล้วถุงผ้าไม่จำเป็นต้องไปสั่งถุงผ้าเป็นสีเฉพาะให้เหมือนกันหมดก็ได้ไปใช้พวก dead stock นะคะ ก็คือผ้าที่มีคนสั่งแล้วเหลือใช้นะคะ เอาผ้าพวกนั้นมาทำได้นะคะ มันให้ความรู้สึกทั้ง luxu แล้วก็รักโลกไปพร้อมกันนะคะ คือเราคิดว่าแบรนด์ที่มี margin สูงอย่างพวก luxury product ทั้งหลายเนี่ย ควรจะเป็นผู้นำในการใช้ทรัพยากรโลกอย่างคุ้มค่าค่ะ นี่รองเท้ามาแล้วนะคะ ยัดกระดาษสีดำหรือว่าเดี๋ยวนี้เขาฮิตยัดกระดาษสีดำหรือว่ารองเท้ายี่ห้อนี้มันยัดสีดำอยู่แล้วเนาะเพราะว่าที่ว่าฮิตเพราะว่าวันก่อนที่เราซื้อ Hermes มาเดือนก่อนอะ่ะ มันก็ยัดกระดาษสีดำมาเหมือนกัน นี่นะคะ เดี๋ยวแกะอีกข้างหนึ่งให้ดูเนาะจะได้โชว์คู่กันไปเลย ให้ดูใกล้ๆนี่ค่ะเป็นตัวไขว้แล้วว่ามันน่ารักมากๆเลย แต่ว่าอันนี้ถ้าใครเป็นแนว Quiet Luxury ตอนนี้คือหนีไปนะคะ คู่นี้คือไม่เลยมีตาเห็นชัดมากๆ แล้วก็มีปั๊ม Prada ข้างหลังอีกนะคะ แล้วตัวส้นล่ะ เราว่าส้นก็คือดีนะคะ ดูแบบไม่น่าจะลื่นง่ายๆ เพราะมันไม่ใช่เป็นพื้นเรียบไปเลยเนาะ มีความขรุขระนิดนึง มี texture ให้เกาะกับพื้นเวลาลื่นๆนะคะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ อันนี้ต้องเล่าอะคือ โอเค เดี๋ยวย้ายสติกเกอร์มาก่อน เห็นชัดไหมสติกเกอร์ เนี่ย ตัวสติกเกอร์อะ มันพูดว่า เป็นข้างนอกเป็นวัสดุสังเคราะห์ พื้นเป็นวัสดุสังเคราะห์ แต่ข้างในเป็นบุหนังอะ ซึ่งมันไม่จริงนะ เนี่ยตรงเนี้ยมันรู้สึกเป็นพลาสติกเลย แล้วเราก็พอตอนที่เราลองไอ้คู่แพงอะเราก็บอกเอเซว่าไอ้คู่นี้มันบุหนังเนาะมันเลยแพงกว่าด้วยเอเซก็บอกว่าใช่ค่ะแล้วคู่อีกคู่เป็นพลาสติกล้วน เดี๋ยวไปเช็คกับเว็บก่อน ในเว็บก็บอกเป็นพลาสติกล้วนอะเนี่ยอันนี้ทำให้ไม่ค่อยประทับใจเลยนะ มันไม่ส่งผลต่อคุณภาพของสินค้าที่เราได้ ไม่ได้ส่งผลต่อการใช้งานมันว่าทนหรือไม่ทนน่ะ แต่มันส่งให้เห็นว่าการผลิตดูไม่ค่อยใส่ใจแล้วก็ไม่ค่อย QC ขนาดนั้นนะคะ มีได้ฉลากดีมาฉลากเหรอเนี่ยมันมีตาคล้ายๆ QR code อยู่ข้างหน้านะคะ แล้วข้างในอ่ะก็เขียนว่าใบรับรองผลิตภัณฑ์ Prada ของแท้นี้ได้รับการอัปโหลดบนแพลตฟอร์มของ Aura Blockchain Consortium เพื่อบันทึกและรับประกันความสมบูรณ์ คำถามก็คือแล้วมันคือไว้ใช้ให้ Prada ตรวจเองภายในหรือว่าเราในฐานะผู้บริโภคที่ไหนแล้วถ้าเราไปซื้อมือสองอ่ะมันสามารถตรวจได้ไหมแต่ความจริงถ้าซื้อมือสองมันก็ปลอมได้อีกเนาะคืออาจจะเอาใบแท้มาแต่ให้รองเท้าของปลอมเราก็ได้ใครมีความรู้เรื่องนี้ฝากเม้นบอกด้วยนะ แล้วก็ที่จะเล่าคู่เนี้ยกับไอ้คู่ที่เราตั้งใจไปซื้อตอนแรกที่ข้างหน้าเป็นแบบสไตล์ Fisherman Sandal นะคะ ก็คือเหมือนกันพอแกะออกมาตอนแรกเราก็ไปงงกับเพื่อนว่าเอ๊ะ นี่ พอแกะออกมานะคะ จะเห็นว่าไอ้ตัว buckle มันตรงเนี้ยค่ะ มันดูเหมือนจะกลับด้านเนาะแต่คือเขาออกแบบมาอย่างนี้ตอนแรกเราก็ไปดูกับเพื่อนมาเฮ้ยแล้วมันใส่ยังไงมันพลิกยังไงก็คือไม่ต้องพลิกนะคะใส่ไปเลยได้แบบนี้ ไปลองมาแล้วนะคะยิ่งใช้ยิ่งชอบค่ะเจ้า Monolith Rubber Sandals ตัวนี้นะคะคำว่า Monolith นะไม่ได้เป็นชื่อเรียกรองเท้าประเภทแบบนี้นะคะแต่เป็นชื่อเรียกส้นแบบนี้นะคะส้นหนาๆ chunky แล้วก็มีเป็นซี่ๆคล้ายๆ monolith ที่เป็นก้อนหินมานะคะถ้าเป็นโลเฟอร์ก็จะเรียก monolith loafer ถ้าเป็นบูทก็จะเรียก monolith boot นะคะซึ่งมันจะให้ลุคแบบเหมือน biker boot กับ Dr. Martens เนาะแต่พอมาอยู่เป็นแบบนี้ทำให้มันใช้งานง่ายค่ะเป็น sandal มันเหมาะกับอากาศเมืองไทยนะคะก็คือความจริงอะแนวสไตล์ biker boot หรือแบบอารมณ์โลเฟอร์แมนๆอะเราก็มีคู่นี้นะคะนี่คู่นี้ก็คือเป็นของ Uniqlo เพราะว่า เราว่ามันก็สวยดีและเป็นรองเท้าที่เราไม่ได้ใช้บ่อยนะคะด้วยอากาศเมืองไทยไม่ค่อยอำนวยเนาะก็ใช้ล่าสุดตอนไปเที่ยวญี่ปุ่นตอนช่วงหน้าหนาวนะคะ ก็ตอบโจทย์ได้ดีมากเลยทำให้อยากได้มีรองเท้าสไตล์นี้มากขึ้นนะคะ ก็เลยมาซื้อเจ้าตัวนี้ แต่ไซส์ของเจ้าตัวนี้นะคะ ถ้าเทียบกับ Kate Sandal ที่มันหมดไปอะเนาะก็คือแบบ Fisherman Sandal ที่เราไม่ได้ซื้ออะเราถ้าเป็นไซส์นั้นอะเราจะใส่ใหญ่กว่าตัวนี้นิดนึง ตัวนั้นอะพอใส่แล้ว พลาสติกมันชนเท้าอะค่ะ ก็เลยขยับไซส์ขณะที่ตัวเนี้ยใส่ตรงไซส์กับ Oran Sandal อะมันพอดีไม่ต้องขยับบวกไซส์ขณะที่ Kate Sandal ขยับไซส์คล้ายๆอารมณ์รองเท้าผ้าใบที่เรามักจะขยับบวกไป1ไซส์เพื่อความสบายนะคะ สาเหตุที่เราชอบตัวนี้นะคะ มากกว่าที่คิดก็เพราะว่าตัว Fisherman Sandal ที่ตั้งใจจะไปซื้อตอนแรกอะคำว่า Fisherman เนาะโดยทั่วไปก็จะเป็นผู้ชายนะคะ รองเท้าก็จะออก masculine สไตล์ผู้ชายหน่อยๆทำให้เวลาพอคิดถึง match กับลุคต่างๆอะบางลุคมันต้องแบบ ค่อนข้างเท่ๆหน่อย หรือถ้าแบบหวานก็ต้องให้contrast ไปเลยนะคะ ขณะที่เจ้าไขว้ตัวนี้เนี่ยข้างหน้ามันไขว้แบบนี้ใช่ไหมมันก็จะเป็นให้อารมณ์นึกถึงพวกรองเท้าส้นสูงผู้หญิงในการออกงาน หรือ espadrille ที่มีส้นพวกเวชที่ชอบใส่ไปเดินตามหาดนึกถึงแบบprincess no not princess แล้วเป็น Duchess นะคะ of Cambridge นะคะ ก็คือเคทมิดเดิลตันนั่นเองนะคะ นางชอบใส่รองเท้าที่เป็น wedge สูงๆนะ แล้วก็แบบข้างหน้าให้ดูเป็น feminine หน่อยเนาะ ไอ้อย่างนั้นอ่ะ มันเป็นเวชแล้วมันข้างหลังสูง ข้างหน้าต่ำมันเดินยากแต่อย่างเงี้ยพอใส่แล้วเหมือน force ที่เราต้องยืนสง่าขึ้นมา แต่ว่ามันเดินสบายเท้ากว่า เพราะว่าข้างหน้ากับข้างหลังนะคะ ความสูงนี่คือใกล้เคียงกันมากนะคะ ก็เป็นมิตรกับกระดูกสันหลังมากกว่าการใส่ส้นสูงตามปกติเนาะเราใส่ส้นสูงไม่ค่อยเก่ง แต่พอคู่นี้ใส่ได้ทั้งวันเดินได้แบบสบายๆเลย ด้วยความที่มัน feminine มากกว่ามันก็เลยเข้ากับ range กับหลายลุคมากกว่านะคะ กระโปรงกางเกง ขาสั้นกางเกงขายาวคือเข้ากันหมดเลยกับกางเกงขายาวที่แบบบางทีซื้อมาแล้วมันเหมือนจะโดนพื้นอยู่แล้วกรอมพื้นหน่อยๆนะคะ เราต้องใส่กับส้นสูงแต่พอเจอคู่นี้เข้าไปก็คือแบบสบายคือเป็นส้นสูงที่ทำให้ชายกางเกงไม่โดนพื้น แล้วก็เดินสบายด้วยนะคะสาเหตุหนึ่งที่เลือกคู่นี้มานะคะ เพราะว่าเราอะชอบใส่ Oran Sandal สีโกเนาะแล้วลูกสาวก็ทักว่าคุณแม่ค่ะ มีคนนั้นใส่เหมือนคุณแม่คนนี้ใส่เหมือนคุณแม่ค่ะ ด้วยความที่คู่เนี้ยเขาไม่ค่อยเหมือนใครเลยทำให้เราตัดสินใจเอามา เพราะเราอยากให้รู้ว่าการที่ใส่เหมือนคนอื่นเพราะตัวเองชอบไม่ผิด แต่ว่าถ้าเราใส่เหมือนคนอื่นเพียงเพราะว่าเราอยากเป็นเขาว่าอย่างนั้นไม่ดีนะคะ ก็เลยอยากใส่อะไรที่แตกต่างขึ้นไปบ้างเหมือนให้ลูกแบบเรียนรู้ตั้งแต่ตอนนี้เนาะเขาเป็นวัยรุ่นเขาจะได้มีภูมิคุ้มกันในการที่เลือกอะไรเพื่อตอบโจทย์ตัวเองไม่ใช่เลือกเพราะว่าตามเพื่อนอยากจะเป็นเพื่อนค่ะ ถ้าชอบเหมือนเพื่อนก็โอเคนะแล้วเป็นยังไงใส่สบายไหมก็คือแบบใส่สบายค่ะ แล้วเหมาะกับคนหน้าเท้ากว้างเพราะเราหน้าเท้าค่อนข้างกว้างไม่ได้เรียวเลยนะคะ แต่พอใส่คู่นี้ทั้งนั้นที่รองเท้าอ่ะมันเถอะทะมัน chunky อ่ะแต่มันให้เราทำให้เท้าเราอ่ะดูเรียวนะคะ แต่ถามว่าสบายขนาดพวก Birkenstock Cheap Sandal ไหมก็คือไม่นะคะ ประมาณพวก Oran Sandal รองเท้าแต่ไม่มีส้นทั่วๆไปค่ะ แล้วกัดไหม ไม่กัดนะ แต่ว่าพอใส่ไปสักพักสักครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งอะตรงนี้ที่มันสีกับเท้าของเราอะค่ะ มันรู้สึกไม่สบายนิดนึง แต่ว่าไม่ได้กัดจนเป็นแผลนะคะ แล้วก็หวังว่านี่ใส่มาสัก 3-4 ครั้งแล้วเนาะ หวังว่าใส่ไปสักแบบพอเข้าใกล้เลขคู่อะใกล้หลักสิบอะมันน่าจะหายไปเพราะว่ามันรู้สึกไม่สบายแค่บางครั้งเท่านั้นเองนะคะ ออกจาก comfort zone ครั้งนี้ได้ยังไงนะคะ ก็คือ 1 มีทำการบ้านไปก่อนเนาะถึงทำนานเลยใช่ไหมเกือบ 3 ปีทำว่าแบบถ้าซื้อรองเท้าสไตล์นี้แล้วจะ match เข้ากับลุคไหนได้บ้างดูตัวอย่างเยอะๆนะคะ บางอย่างพอเราไปก้าวลองสิ่งใหม่ๆก็อาจจะแบบไม่กล้าทันทีเนาะการที่มีเพื่อนที่รู้ใจเราแล้วเราที่เราเชื่อมั่นได้อะมันทำให้เรากล้าตัดสินใจมากขึ้นนะคะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะมีอะไรบ้างที่เป็นการก้าวออกจาก comfort zone ของตัวเองไม่ใช้เวลานานไหมไม่ว่าจะเป็นแง่แฟชั่นเรื่องการงานเรื่องชีวิต มาคอมเมนต์เล่าให้ฟังกันได้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าค่ะ ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ